ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับ spookpuii channel เช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ พี่ก็โดนชวนมางานแห่งคฤหาสน์แห่งหนึ่งนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราเข้างานกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยดีกว่าดูสิคนเริ่มมาเยอะแล้ว แล้วคนนั้นเขาเขาทำอะไรข้างบนน่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้หรอ
เอาลงแล้ว
เอ๊ะทำไมงานเงียบๆแท้ล่ะน้องโปรด เราลองเข้าไปไหม
น่าจะเข้าไฟ
น่าจะเข้าไปลองเปิดประตูสิ สวัสดีค่ะ ฉันมาตามคำเชิญที่คุณบอกแล้วค่ะ อ้าวทำไมคฤหาสน์เล็กแท้ล่ะน้องโปรด
เปิด
คือเข้ามาก็มีเก้าอี้ เอ้ยกับโซฟานั่งรอ แต่โซฟาเก่ามากเลยน้องโปรด
จริง
อุ้ยทำไมเขาบอกว่าออกอ่ะ หรือหมดแล้วเหรออ่ะเรา เราต้องอ้าเกิดอะไรขึ้นน้องโปรด
แล้วตก
เอ๊ะและอันนี้คืออะไรอ่ะอุ้ยลูกบาส อืม เราตกมาจากข้างบนอ่ะ แล้วเราต้องไปงานทางไหน อ๋อ นี่ค่ะ เพื่อนก็มาด้วย แปลว่าเพื่อนต้องตกมาด้วยแน่ๆเลย
เหมือนเกมสวิตเกมเลย
สควิกเกมเหรอ มันไม่หักนะ แค่เราอย่าโดนเลเซอร์เท่านั้นเองโอ้ยเขาตกแต่งไฟได้สวยงามมากเลยนะ น้องโปรดเห็นไหม ทางเดินยังเป็นไฟเลย ส่วนข้างล่าง ข้างล่างเราตกไปเราต้องตายแน่ๆเลย อุ้ย
เหมือนลึก
มันลึกใช่ไหม เอ๊ะ
เหมือนเพื่อนถึงตาย
นี่ทำไมในงานถึงมีกับดักได้เนี่ย เอาแล้วไงทุกคน
โอ้
กระโดดไปเลยเพื่อน เอ๊ะ น้องโปรด น้องโปรด
เลย
ตรงนี้คือสถานที่ที่เขาจัดงานกันเหรอ แล้วเราต้องทำไงเข้าไปในงานใช่ไหมคะว้ายอ้ายอ้ายใครมาบอกเนี่ย ฉันมาบ้านผีสิงตอนไหน อย่าตามฉันมา อย่าตามฉันมาอ้าอ้าทำไมคุณทำไมคนจัดงานถึงไม่ให้เราเข้าไปล่ะน้องโปรด
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เหรอ
เพื่อนเข้าไป
นี่ไงเขามาเร็ว ชุบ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 ตรงนี้คืออะไรเป็นลูกอุ้ยเขาเดินเร็วมากเลยน้องโปรด เราต้องขึ้นไปทางนี้ใช่ไหมอุ้ยงั้นเราหาทางออกกันเถอะน้องโปรด
อ้าว
อืม บัตรเชอ
เราไปได้เลยเนี่ย
ก็เราขึ้นบันไดมาไง
คือบันไดมันหายเลยเหรอ
ใช่ เราไปหาอันนี้กันดีกว่าน้องโปรด เราหาทางกลับบ้านกันดีกว่า แม่ไม่อยากแบบว่าไปงานเที่ยวงานนี้แล้วอะใครเป็นคนเชิญมานะ อย่าให้รู้นะ และทางออกเราไม่สามารถกลับทางเดิมได้นะน้องโปรดเพราะประตูข้างหน้าล็อกไปแล้วงั้นเราก็ต้องกลับทางนี้สิ อืมโห ทำไมอยู่ดีต้องมาหาทางออกจากคฤหาสน์ลึกลับแห่งนี้นะเนี่ยอุ้ย โอ้มาทางนี้ดีกว่าฝั่งนั้นเป็นรู ตรงนู้นคืออะไรน้องโปรด เห็นไหม
โอ้
เหมือนมีอะไรดำๆเลยอ่ะแล้วแต่เขาก็มีหน้าด้วยนะ
หน้าเหมือนหนูเลย
หน้าเหมือนหนู <laughs> ทำไมน้องโปรดพูดแบบนั้นล่ะ
ผมเหมือนหนูอะ
อ๋อแต่เขาคลุมผ้าสีดำนะเราไม่เห็นผมนะ
อ๋อ
ไปกันต่อดีกว่าแล้วเราต้องออกทางไหนล่ะคะคฤหาสน์เนี้ยตอนเข้ามามันเหมือนเล็กมากเลยนะแต่ความเป็นจริงใหญ่เกิน อืม อุ้ยเราใกล้จะเจอทางออกแล้วใช่ไหมน้องโปรด ต่อไปเนี้ยแม่จะไม่รับมางานเลี้ยงสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วถ้าไม่รู้จักจริง ตอนนี้เรากำลังขึ้นลิฟต์ไปแล้วนะคะโอ้โห คือแบบว่า แบบว่านานเหลือเกิน
แล้วก็ลึกเลย
อ่าเหมือนเราลงมาจากชั้นล่างแล้วเราต้องขึ้นไปชั้นบนอ่ะถ้าเราขึ้นไปชั้นบนเราก็ต้องลงมาอีกสิ น้องโปรด แม่ว่าเราโดนหลอกแล้วแหละถ้าเราหนีไม่ทันเราต้องอาจเป็นเหมือนโครงกระดูกพวกกันนี้ก็ได้
อืม
อืมดูดิอย่าบอกดินี้มีแมงมุมยักษ์นะ เอ้ย น่ากลัวมากเลยอ่ะดูคนนี้ดิเขาโดนถ่วงด้วยนะน้องโปรดเห็นไหม
อืมแล้วก็ว่าดุมัดตายเลย
อืม อุ้ย เอ๊ะ
ตกใจเลย
แม่ก็ตกใจตอนนี้แม่เป็นมัมมี่แล้วแน่เลยน้องโปรด เราต้องไปเร็วๆใช่ไหมเราห้ามช้าเอ้ยอุ้ยอุ้ยมันโดนได้เหรอ
หนูได้เดี๋ยวเราไปช้า
อ้า อ้า ไม่ใช่ถ้าเราโดนนะแปลว่าเขาต้องออกมาแน่เลยใช่ไหม เราต้องห้ามโดนใช่ไหมน้องโปรดโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เห็นไหมเหมือนอุ้ยเหมือนเราหนืดๆอ่ะน้องโปรดถ้าเราโดนอย่างเงี้ยอ้ายอย่าอย่า เรารอดอ๋อ นี่เรารอดจริงเหรอเนี่ยแล้วข้างหน้าคืออะไรล่ะ
ไม่รู้
เราต้องไปทางนี้ไหมเรามีทางอื่นไหมน้องโปรดแม่อยากออกจากคฤหาสน์แห่งนี้แล้ว เออ เออเอ้า เขาหายไปแล้วน้องโปรด
เฮ้ย
งั้นเราต้องรีบไปแล้วค่ะทุกคน ชุบ ชุบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่เขาโผล่มาข้างหน้าเราอีกทีนะ เฮ้ยเขาไม่อยู่แล้วไปกันดีกว่า โอ้ยน่ากลัวมากโอ้ย
เฮ้ยตอนแมงมุมหนูสะดุ้งเลย
แม่ก็สะดุ้ง ก็คือแบบว่าได้ยินเสียงนะแต่ไม่รู้ว่าเสียงอะไรไม่คิดว่าจะโผล่ออกมาใช่ไหม อืมอ๋ออันนี้มันขึ้นลงขึ้นลงนี่เองนะโปรด โอเคไปกันต่อหุย อ๊ะทำไมตรงนี้เป็นงูล่ะดูสิ
ไม่รู้ ในนั้นน่าจะมีงู
ในนั้นน่าจะมีงูเหรอ โอ้โหมีลาวาสิมันมองไม่ค่อยเห็นเลยเฮ้ยอ้าอ้าเราต้องรีบขึ้นนะน้อง ลาวามันไหลขึ้นมา โอเค เราต้องรีบกระโดดเราอย่าลนนะเราต้องตั้งสติเราต้องตั้งสตินะคะเราต้องตั้งสติหืม เฮ้ยอึ๊บโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน้องโปรดลาวามันตามแม่มาติดๆเลย
มันมาคนเร็ว
ว้า อ้าปาดปาดโอ้ยเกือบตายเฮ้ย ทำไมตรงนี้มันเป็นห้องโถงๆอะแม่กลัวมากเลย ไม่มีใครมาใช่ไหมเราปีนตรงนี้ขึ้นไปเลย โอ้น้องโปรด ข้างบนคืออะไรเนี่ยมองไม่เห็นทางเลย เอ๊ะเป็นประตูบานหนึ่งใช่ไหม เปิดประตูไปเราจะเจออะไรไหมเนี่ย น้องโปรดไม่ได้ยินเสียงเสียงอะไรไม่รู้
ไปทางไหนนะ
ทางโต๊ะแล้วก็นาฬิกาแล้วก็โต๊ะเอ้ยแล้วก็ตู้ อึ๊บ อุ้ยแล้วก็โต๊ะอันใหญ่นั้น ชุบไปกันต่อเลย อุ้ยน้องโปรด น้องโปรดเราจะรอดกันไหมเนี่ยตรงนี้คืออะไร
อืม
ดูดิทางออกเยอะไปหมดเลย ใช่ทางนั้นจริงเหรออุ้ยแต่ตรงนั้นมีลูกศรนะแปลว่าไม่ไม่ใช่ทางนั้นแน่เลยเราอาจจะโดนหลอกก็ได้ ตรงนี้มีลูกศร ไปทางนี้ดีกว่า กระโดดใช่ไหม อ่ากระโดด ชึบ แล้วก็กระโดด โอ้โห
ไม่ต้องไปเร็วๆนะ
ใช่ใช่แม่ต้องไปเร็วๆ
มันจะดับเอา
ไปกันโอ้ยนี่แม่ต้องเลือกทางปะเนี่ย
อ้า
ถ้าแม่เลือกทางแม่แย่แน่ๆเลยน้องโปรด
ไม่กัน
โอ้ยไม่ต้องเลือกน้องโปรดหรือเราเลือกอ้า
ไม่นะ
อ้า ดีนะเราเกิดตรงนี้
เราไปทางนั้น
อึ๊บ
แล้ว
หนูว่าทางซ้ายหรือทางขวา
ไม่รู้อ่ะ
ลงไปทางซ้าย ไม่นะน้องโปรด เออ แล้วก็ทางนี้ ชึบ ชึบ
อย่าไปทางเหมือนเดิมนะ
โอ้ยเราจะรอดไปเนี่ยเย้ อ้าน้องโปรด
อะไร
ไม่ได้ยินเสียง
เมื่อ
แล้วแม่จะรู้ได้ไงล่ะว่าห้ามขยับตรงไหน
มันบอกมันมีบอกอยู่
ตอนไหน
ห้ามขยับ
ตอนนี้เราก็เดินได้ปกติเลยใช่ไหมตอนนี้ห้ามขยับ
ยัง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 
อ่าแล้วก็นั้นหายไปก่อนแล้วถึงเดินได้ ใช่ไหม
หยุดหยุดเลย หยุด
แม่ไม่ไว้ใจแม่หยุดก่อนเลยแหละ ทางไหนอะน้องโปรด
ไม่เจอเลย
แม่ไม่เห็นทางเลยนะ ทางไหนอะ
มันมีกุญแจหรือเปล่า
อยู่ตรงไหนแล้วลูก อ๋อเราต้องปีนขึ้นถังขยะไปแน่เลยใช่ไหมคะ อึ๊บอึ๊บใช่ไหมเย้น้องโปรดแม่รอดมาแล้ว โอ้ย ตัวนี้มีทางไปนะ ชึบ นี่คืออะไร ฝั่งนี้แล้วต้องกล่องสมบัติอ้าว ถ้าเราเปิดสมบัติผิดเราจะเป็นไงล่ะน้องโปรดหนูว่ากล่องไหนดี
ไม่รู้อ่ะ
อันนั้นไง อืมกล่องนี้ผิดนะ กล่องสุดท้ายแล้วนะ อ่าได้มาแล้วน้องโปรดไม่ได้กุญแจมาแล้ว เราต้องไปไขประตูนี้ใช่ไหม โอเค โอ้ยข้างหน้าเป็นอะไรเนี่ยอ๋อเป็นทางที่เราออกมา เราก็ไปทางนี้ต่อเลย น้องโปรดเราจะเจออะไรไหมเนี่ยเราจะออกได้ไหม ประตูเปิดแล้ว ไปกันเลย
ตัวเปิดแล้ว
อุ้ยเราเจอลิฟต์ด้วยค่ะ เราใกล้จะถึงความจริงแล้วใช่ไหม
น่าจะใช่
เราอาจจะได้ออกไปจากปราสาทที่น่ากลัวแห่งนี้ได้ โอ้ย ไปกันเลยน้องโปรด ตรงนี้ใช่ไหมเราก็กระโดดไปชึบเราก็ปีนบันไดขึ้นไปเลยอุ้ยน้องโปรดเราใกล้จะออกได้แล้วใช่ไหม ใช่สิ เออ โอ้โห หุ้ยเราเจอผู้ร่วมงานคนอื่นด้วย
ไหน
นั่นไงมีผู้คนผู้คนผู้ร่วมงานคนอื่นมาด้วยแขกคนอื่นน่ะ
จริงเหรอ
จริงเขาอยู่ข้างหน้าเรานี่เองเราไปถามทางเขาดีกว่าว่าไปทางไหน เอ้าเราโดนอะไรอ่ะ
น้ำกรดหรือเปล่า
อาจจะใช่นะโอ้ยแม่มองไม่เห็น อึ๊บ ชึบ เดี๋ยวเรารอก่อน อุ้ยเพื่อนกำลังงงกับหนูอ่ะ เธอต้องไปทางไหนหรอ ชุบ อึบ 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 เอ้ยไม่อยากโดนหนูกินตามมาแล้วตามมาแล้วทางไหนล่ะทางนี้ใช่ไหม ไปเร็ว เธอก็หลงเหมือนกันใช่ไหมบอกแล้วใครมาที่เนี่ยต้องโดนหลอกแน่เลย ที่จริงที่นี่ไม่มีงานหรอกเขาจะหลอกอ้า น้องโปรดเขาต้องหลอกเรามาฆ่าได้เลยเราทำไงเราจะกลับเข้าไป กลับเข้าไปไม่ได้นะน้องโปรด เราต้องไปสู้กับเขาหรือเนี่ย ฉันขอกลับบ้านฉันขอกลับบ้านแค่นั้นเองโอ๊ยทางไหนเนี่ยน้องโปรด
แม่โดนไล่
อ้าเอ้ยเขาสามารถหายตัวได้ เอ้ย เขาจะมาทางไหนนั่นไงเขามาทางนั้น เอ้ย ทางออกอยู่ตรงไหน อุ้ยอ๋อเราต้องปีนขึ้นไปข้างบน โอ้ย โอ้ยเราจะโดนจับแล้วน้องโปรด อ้าเย้ เฮ้ยในที่สุดเราก็ออกมาได้แล้วเราก็จะได้กลับบ้านแล้วเฮ้ย ต่อไปเขามีการ์ดเชิญแปลกๆมาอย่าไปนะคะเมื่อนั้นจะโดนแบบพี่ โอเคค่ะสำหรับวันนี้พี่คงต้องลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ ใครนะคะที่ชอบเกมแนวนี้อย่าลืมติดตามพี่นะคะเพราะพี่มีเกมแนวนี้มาให้อีกเยอะเลยค่ะแล้วก็พร้อมที่แนบลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะสามารถกดคลิกเล่นได้เลยค่ะสำหรับวันนี้พี่ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย